Beautiful and sweet. You never know I สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ จะนอนแล้วนะครับ เข้ามาทักทายกันหน่อยเร็วครับผม ทุกคน ทุกคน ผมชอบอันนี้มากเลยอะ ผมชอบของ iPhone เนี่ย ว้าว 8 ท่านแล้ว ทักทายกันนอนนะครับผม คืนวันอาทิตย์ทุกคนเตรียมตัวพักผ่อนเพื่อจะไปลุยงานพรุ่งนี้แล้วหรือยัง วันนี้ได้ทำอะไรกันบ้างครับ แชร์กันหน่อยครับผม วันนี้เรามาทบทวนสิ่งที่เราได้ทำกัน ว่าในตลอดวันหยุดที่ผ่านมาเราได้เฮ็ดอิหยังบ้าง เราได้ทำอะไรบ้าง
Yummy, yummy, yummy in my tummy. Yummy, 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 yum, yum.
โอ้ นี่ครับทุกคน ผมชอบอันนี้ของ iPhone เขามากเลยอะทุกคนจะเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม นาฬิกาส่วนตัว เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าครับ เห็นหรือเปล่าครับ โอ้ เวลานี้แบบมันชัดมากเลยอะ ดับไปละ สวยงาม สวยงาม วันนี้ไปทำอะไรกัน ไปทำอะไรกันบ้างครับวันนี้ เนี่ยเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับหน้าของเรา ทุกคนชอบอันนี้เหมือนผมไหม โอ้ว้าว โอ้ว้าว สีฟ้า สีส้มเนี่ย คุณชอบเหมือนผมไหม อ้าว หาย นี่นาฬิกา ของ iPhone อะ ตอนที่เราชาร์จแบตแล้วมันก็ เรียกว่าไงนะ แสดงขึ้นมา ผมยังชอบเลย นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ เอา สักพักนั้นก็จะขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในแนวนอน เอา นี่ออกมาแล้วจ้ะ เอา โอเค เห็นไหม ตอนนี้ สามทุ่มสามสิบเก้า นาที พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปทำงาน เรียกว่าอะไรนะ ไปลงพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ยะ นี่ เดี๋ยวจะลงสตอรี่